สาม ปูติ มุขเปตวัตถุ เรื่องเปรตปากเน่า ท่านพระนารทะถามเปรตตนหนึ่งว่า เจ็ด ท่านมีผิวพรรณงามดั่งทิพย์ยืนอยู่ในกลางอากาศ แต่ปากของท่านมีกลิ่นเหม็น หมู่หนอนพากันชอนชัย เมื่อก่อนท่านได้ทำกรรมอะไรไว้ เปรตตนนั้นตอบว่า แปด เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นสมณะลามก มีวาจาชั่วหยาบ มีปกติสำรวมกาย แต่ไม่สำรวมปาก จึงมีผิวพรรณดั่งทองคำ เพราะความสำรวมกาย แต่ปากของข้าพเจ้าเหม็นเน่าเพราะพูดส่อเสียด เก้า ท่านนารทะ รูปร่างของข้าพเจ้าท่านเห็นเองแล้ว ท่านผู้ฉลาดซึ่งเป็นผู้อนุเคราะห์กล่าวไว้ว่า ท่านอย่าได้พูดส่อเสียด และอย่าได้พูดมุสา ท่านจักเป็นเทพผู้สมบูรณ์ด้วยสมบัติที่น่าปรารถนา ปูติมุขเปรตวัตถุที่สามจบ